ไปเบิงในเรื่องของไผที่กำลังหางานเฮ็ดอยู่
ค่ะ
และสนใจที่จะไปหางานที่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการเผยข่าวดีนะครับ คนหางานไปต่างประเทศ กรมการจัดหางานเพิ่นก็ได้มีการเปิดรับสมัครนะครับ คนไทยไปเฮ็ดงานในเขตบริเวณพิเศษมาเก๊าเงินเดือนสูงกว่า เก้าหมื่น บาท ซึ่งสมัครได้ตั้งแต่มื้อนี้ครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะครับเปิดรับสมัครคนไทยไปเฮ็ดงานในเขตบริเวณพิเศษมาเก๊ากับนายจ้างบริษัท เอ็ม จี เอ็ม Grand Paradise Limited นะครับซึ่งประกอบกิจการคาสิโนร้านอาหารและการโรงแรมจำนวนห้าตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัตรา ซึ่งก็ได้แก่ตำแหน่งช่างเฮ็ดผมนะครับโฮสการตลาดระหว่างประเทศ พนักงานบริการลูกค้า พนักงานต้อนรับ และตำแหน่งพนักงานบริการอาหารและก็เครื่องดื่ม วี ไอ พี อัตราเงินเดือนนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า จนถึง เก้าหมื่นสองพันห้าสิบเก้า บาทนะครับโดยนายจ้างนะครับจะจ้างค่าจะจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับ เมื่อเหตุงานสิ้นสุดสัญญาจ้างครับซอยค่าจ้างที่พักเดือนละห้าร้อยเหรียญมาเก๊าจัดอาหารให้ในช่วงเวลาของการเฮ็ดงาน มีค่าล่วงเวลาให้และก็สวัสดิการตามกฎหมายแรงงานมาเก๊าผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ครับจนไปถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยบ่เว้นวันหยุดราชการ แต่ครับยกเว้นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะยื่นใบสมัครได้จนถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาครับสำหรับวิธีการคัดเลือกในเทื่อนี้ครับนายจ้างจะเป็นผู้คัดเลือกโดยตนเอง ซึ่งคุณสมบัติที่นายจ้างต้องการเบื้องต้นจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนกลาง หรือว่าภาษากวางตุ้งได้ บุคลิกภาพดี มีใจรักการบริการนะครับ สามารถเฮ็ดงานเป็นกะได้ โดยทั้งห้าตำแหน่งก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ
โดยการรับสมัครในเทื่อนี้นะคะก็เป็นการดำเนินการเพื่อที่จะจัดส่งคนหางานไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ โดยวิธีรัฐจัดส่งนั่นเองค่ะ คนหางานก็จะบ่เสียค่าสมัครหรือว่าค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ไป เฮ็ดงานนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะ นั่นก็คือค่ารูปถ่ายค่าเฮ็ดหนังสือเดินทาง กรณียังบ่มีนั่นเองค่ะค่าตรวจสุขภาพ และก็ค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่าสมัครสมาชิกกองทุน เพื่อซอยเหลือคนหางานไปเฮ็ดงานในต่างประเทศ รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทค่ะ โดยผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดคุณสมบัติของแต่ละตำแหน่ง และก็วิธีการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ หรือที่จะเข้าไปที่ ดี โอ อี ดอท go dot th นะคะ slash overseas นะคะหัวข้อข่าวประกาศรับสมัครหรือว่า Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศรัฐจัดส่งนะคะให้ไปในหัวข้อนี้นะคะเมื่อเข้าไปใน Facebook แล้วหัวข้อแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งนะคะและก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามเบื้องก่อนที่หมายเลขศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่หรือว่าสายด่วนของทางกระทรวงแรงงานก็โทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกและก็อย่าลืมกดนะคะกดหมายเลขสองกรมการจัดหางานหรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานก็โทรไปที่หมายเลขหนึ่งหกเก้าสี่ก็ได้คือกันนะคะผู้ใดมีคุณสมบัติตรงตามตำแหน่งใดก็ไปสมัครเบิงใดนะคะคุณผู้ชมคะไปเฮ็ดงานอยู่เขตบริการพิเศษมาเก๊านั่นเองค่ะ